กินอะไรดีอ่ะ วันนี้กินอะไรดีอ่ะ
มาค่ะพี่น้อง
กินอะไรก็ได้
ตำป่า แซ่บๆนำกันเนาะ
ผัดปู
ไม่เอาอ่ะ
ผัดไทย
ไม่เอา
ขาหมู
ไม่เอา
ไม่ได้กินอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้
ต้มยำ
ไม่เอา
ต้มแซ่บ
ไม่เอา
กะเพราไก่
ไม่เอา
ไม่ได้กินอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้
เส้นเล็ก
ไม่เอาอ่ะ
ทอดมัน
ไม่เอา
ไก่งวง
ไม่เอา
ไม่ได้กินอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้
ว้าว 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 ว้าว
เอาจริงๆอะไรก็ได้จริงๆไม่เอาอ่ะ
พิซซ่า มาม่า
ไม่เอา
มันโถ
ไม่เอา
ไม่ได้กินอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้
ส้มตำ
ไม่เอา
น้ำตก
ไม่เอา
อูด้ง
ไม่เอา
ไม่ได้กินอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้
ราเมง
ไม่เอาอ่ะ
ราดหน้า
ไม่เอา
แกงป่า
ไม่เอา
ไม่ได้กินอะไร